เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้อง
กับ เอามาเร็ว
เต่าไหล ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคหวัดดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับกลับมาหาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเยี่ยน Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเนอะนะครับ เอาละ กลับมาหา Wild Bounty Showdown นะครับ หรือว่านางกำนัน PG กันนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่ถอนนะแต่แปะมาหมื่นกว่านะครับ ก็คิดคิดเอาเกมอะไรลงทุนต่อดีวะ มึงต้องเลือกนะ ไอ้ห่าไม่ใช่มึงได้เงินหมื่นแล้วมันเกมเล่นเกมมั่วซั่วหมดกูไม่รู้เรื่องด้วยนะก็เลยจิ้มมาเกมนี้นะครับ ที่จิ้มมาเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะแตกต่อเนื่องคิดไว้อย่างนี้นะครับ ไม่เล่นแบบเกมว่าโบหมดแน่นอนหมื่นก็หมดนะครับเพื่อนๆต้องเลือกเกมหน่อย เดี๋ยวจะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรหลักๆ ก็คือแอดมินเนี่ยจะแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยทีเดียวก็แจ้งช่วงเวลาเกมแตกหนักแตกกระจายนะครับเพราะว่าแต่ละเวลาเกมไหนมันมาไม่มานะครับ เราไม่รู้ได้มินแจ้งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ไปรวมไปถึงกลุ่มเนี่ยจะมีเพื่อนคอยแจ้งเทคนิคนะครับ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ แต่มันไม่100%นะ บอกไว้ก่อนนะ ของมีต้องความทำความเข้าใจนะ มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลย Let's go man yo ไปสัก bet 50มันต้องเลือกเกมหน่อยแต่ตัดสินใจยังไม่ถอนนะ ก็เกมนี้เดี๋ยวเปลี่ยนมาดีกว่า bet ทิ้งดีกว่าใช้เทคนิค bet ทิ้งนะครับหน้าสวยแล้วค่อยซื้อดีกว่านะ แม่งเดี๋ยวหมดอีก bet 50ก็หมดไวได้ ก็เดี๋ยวจะอิง scatter เป็นหลักนะครับเพื่อนๆกับ combo สวยๆค่อยไปซื้อ ก็ พยายามหาเกมนะ เกมที่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะแตกต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ถอนแต่ไอแปะมาหมื่นนึงก็ลุยต่อ มาสัก30หมุนนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรา scatter ก่อนสัก2ตัวเดี๋ยวซื้อแน่นอนนะครับ ดู combo ไปด้วยหน้าลาย หมวกคูณ2อุ้ย โอ้โห scatter ไม่มาเลย อี Snap Camera ไม่รู้เป็นห่าอะไรนะ แม่งซูเปอร์แมนกูหายไปเลย เอ้า โอ้โหฟรีมาเฉย โอ้โห ก็จะเอาหน้าสวยซะหน่อย ไม่ถ้าจ่ายดีเนี่ยกูเครียดเลยนะครับเพื่อนๆ มาฟรีนะครับ เข้า bet ทิ้งนะครับ bet บาทเดียว โอ้ถ้าจ่ายดีนี่กูเครียดเลยนะ ก็เอาหน้าสวยเฉยๆไง โอ้โห นิ่งเลย คูณ8คูณ16 เกมนี้เท่าไหร่ถ้า64ขึ้นน่ากลัวมากๆนะครับ ใน CG ตัวนี้ combo โหดสุดแล้วนะครับ Wild Bounty Showdown โอ้ยถ้าซื้อก็เละนะครับไม้นี้ดีแล้วมันเข้านะ <laughs> J Y ยังไงลูกโอ้โหพอผิดแถว หมุนสุดท้าย โอ้โหจ่ายไม่ดีเลย จบที่16 บาทนะครับ มาลองปรับสัก bet 5ดีกว่านะเอา scatter มา2แล้ว เข้าฟรีไหมจะบอกเข้าฟรีนะ ไม่มาซื้อเลยแล้วกันสัก50 50 3,750 ไปนะครับเพื่อนๆไม้นี้ของจริงแล้วต้องจ่าย มา ลงทุน 3,700 ดูสิ จะมา แบบไหนวอลไปแรก โอ้โหวอลไป2โอ้โห วอลไป3 6หมุนเอคูณ8 408 Y เอ้ย16โอ้โห8,800 64 4,800 128แล้ว256เอ้ย2โอ้โหเกือบได้256โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย 8,800 กับ 4,800 โอ้โหเบ็ดทิ้งเอาเรื่องว่ะ โอ้โห 14,880 ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆเหลืออีก6หมุน โอ้โหแม่ง แต่แตกหนักมาเลย โอ้ยเจ้าอุ้ยเคมาสวยอีกวายหนึ่งหมวกนี่หมวกเลยเมื่อกี้ 8,800 1,080โอ้โหแจมจริงๆ4หมุน อย่านิ่งลูกขอสัก256ยังไม่เคยได้เลยจะได้ป่ะ อีกหมุนหนึ่ง มาหน่อย คูณ8 220โอ้โหเบรกซะแล้วโอ้โหไม่เป็นไร จบที่ 16,180 นะครับเพื่อนๆโอ้โห กดเบ็ด50 3,750สุดจัด โอ้โหเลือกเกมไม่ผิดจริงๆเลยกูนะก็ จริงๆทุนตั้งต้นนะครับคือ 3,000 แต่แปะมาแล้วก็กูยังไม่ถอนนะครับเพื่อน โอ้ยบวกหมื่นกว่านะครับบวก 16,000โอ้โหไม่ใช่ 16,000 12,000 <laughs> แตกแปะหมื่นนิดๆนะครับเพื่อนยังไม่ถึงหมื่นพัน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆวันนี้ลองเทคนิค bet ทิ้งโลหน้าสวยแต่เสือกไอสัตว์เข้าฟรีเฉยแล้วก็ ไม่เป็นไรถือว่าได้ดูกระดานไปจ่ายไม่ค่อยดีนะก็รอปรับ bet 5นะครับเพื่อน scatter โล่2กดแม่งเลย bet 50โอ้โหเลือกเกมไม่ผิดจริงๆนะครับเพื่อน เกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมหลักนะในกลุ่มเล่นกันเยอะมากเกมนี้พยายามหาเทคนิคนะครับหาเทคนิคว่าเทคนิคอะไรได้ผลดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ได้เทคนิค bet ทิ้งอีกหนึ่งทางเลือกไม่เลวไม่เลวนะครับเพื่อนแต่ มันเหมาะกับไม่เหมาะกับสายปั่นนะครับเหมาะกับพวกซื้อนะครับเพื่อน โอ้โหแตกหนักเลยทุนตั้งต้น 3,000 เองนะครับเดี๋ยวถอนแล้วพอแล้วไม่ต่อนะครับเพื่อน <laughs> โอเคเพื่อนก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ